สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่อง
สบายดีเด้อ
บ่าวรถเด้อพี่น้อง
มากินข้าวเช้านำกันก่อนลงดำนา
มื้อนี้มากินข้าว
แม่นป้าปี้มาซอยดำนาน้ำบ่าวโหลดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
เอากินนี่บ่เว้ย
ฮะ กินเลยกินเลย
ข้าวบ่รถข้าวแค่
<laughs>
เบ้สิกิน
บ้าวกินข้าวเด้อ เออ คาท่าหานาปีพอดีแล้วช่วยลงไปดาม ผู้บ่าวดำนาเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้บ่าวรถก็ดีใจพี่น้อง บ่าวเป้มาดำนาซอย
ดำนาซอยต้มไก่ท่าพี่น้องเอ้ย
ต้มไก่แต่
<laughs> จะเศร้าเลย ยังไม่ทันได้ดำนาใช่ไหมพี่น้องเอ้ยแต่ยังดีว่าได้โลก้าแล้วยังได้ขึ้นมากินข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเช้า ว่านี่ยากระดำซ่าบ่รถ
แต่เช้า นาขาดไว้แล้ว
บางมื้อแต่ว่าดำซ้ายย้อนสาเหตุกับ หนาไม่ได้น้ำเนาะว่าแล้วเนาะเพื่อหาสิดูบน้ำดึง
นั่นแหละ ดูดน้ำซะอีก
แบะท่อแบะจักไปเซอห้อยพี่น้องลงห้อยอีกเพื่อสิดูบน้ำขึ้นมาไทยขาดพอแหง
ก็ลำบากอยู่พี่น้อง
แต่ว่าเราเคยเอ็ดกะเราเฮ็ดได้นะเนาะเนาะ แล้วเราเคยเอ็ดได้เด้
มันเป็นอาชีพของเฮาพี่น้อง เฮาเป็นลูกชาวนาก็ต้องเฮ็ดนา คันบ่เฮ็ดนาก็บ่มีข้าวกิน
มีได้ข้าวกินดีแล้วเนาะ
เฮาต้องได้สู้ชีวิตพี่น้อง
พี่จะกินแล้วรถ
อยู่เหินนี่
แต่ว่ามื้อนี้ได้ดำนาซ้ำไหมน้อง แล้วพี่น้องมาโดดเมียบ่เป้มาซอยมีซอยในเรือดามซอยในน้องง่ายๆเนาะ ตายไปกายมาเว้ยไม่ได้เด้อแบบนี้
ดำสองคนก็ยังใครแค่ดำคนเดียวเด้อพี่น้อง
<laughs> ก็ว่าอยู่ได้
อ้ายเพิ่นก็เฮ็ดเวียกหลายพี่น้องบ่จักดูดน้ำ
เนาะ
ไถนาคาดนาดำนาอีก
แต่โลกนี้โดยเฉพาะบ่าวโลดเลยพี่น้องโลกนี้โอ้สุดยอดเลย ซอยกันพี่น้องแบ่งเบากันปั่นกันเฮ็ดแบ่งกันเฮ็ด
ลานไหน บางทีบ่รถก็เอาล้านพี่น้องเป็นกันพี่น้อง
เก่งเอาล้านเนาะบ่าวโลดเนาะ
เพราะอ้ายเพิ่นลูกเพิ่นยังน้อย
สักปีแล้ว ฮอดปีละ
ยังใกล้สิฮอดแล้ว เดือน8
เนาะ แล้วช่วงจะเกี่ยวข้าวเนาะ ข้าวตั้งต้นบ่หรือว่าข้าวกำลังเริ่มบ่
เดือน8อ้ายเพิ่นได้ มื้อนี้ก็สิฮอดเด้อ
ใกล้ฮอดแล้วเนาะ เออแล้วได้แล้วดำนาข้าวตั้งต้นเนาะ
แม่น ยามบ่รถใกล้สิเข้าโรงเรียนนี่แหละ
มาเด้อพี่ก้อยมากินข้าวเด้อมื้อนี้บ๊อบเบ้ก็มาดำนาซอยบ่าวโลดได้พี่ก้อยเอ้ย
ต้มไก่เด้อพี่ก้อย
ต้มไก่บ่าวโลดต้มไก่ มันจะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
ขึ้นตอนเที่ยงเป็นยังตำต้องกินเนาะว่าแล้วเนาะ
ตำบักหุ่งสู่บ่าวเป้กิน
เพราะ เอาปลาแห้งมา
บ้านเราก็บ่มีหยังกินพี่น้องมีแต่แบบนี้แหละ
อาหารหลักเนาะ เลี้ยงไก่ก็ได้ต้มไก่พี่น้อง
แม่น
เอาเป็ดแห้งเป็ดจนเบิดเลยเป็ดบักกะลาหนึ่ง เป็ดลายกินนะ
บ่าวรถก็บ่ได้จ้างคนดอกพี่น้อง ดำเอง
ทำเองเฮ็ดเอง
บ่าวเป้ก็ยังดำเองพี่น้อง เราก็ต้องดำเอง
ดำเอง ไม่ได้จ้างนะพี่น้องเลยบ่เปกัน แต่ว่ายังข่าวว่าได้น้องสาวช่วยกันดำ ช่วยนะฮ้อน ปีนี้ยังว่าแล้วซ่าแต่ก่อนนะก่อนยอดวันเกิดคนนั้นแล้วก่อนตลอดเลย ปีนี้แล้วซ่า
แต่เก่าน่ะแต่แล้วไว้เท่าไหร่
ว่าไง
ข้าวมันคือเหนียว
<laughs> ข้าวนี้แพงเลยพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำจับขี้ดินกับบ่จัก
บ่แต่ข้าวมันแข็งแหละ
บ่ก็ธรรมดาแต่ว่าเฮาไปลกก้าบักนี้เด้ น้ำขี้ต้มแล้วมัน
ปีนี้ได้กินข้าวแข็งบ่รถ
มือเหนียว น่าจะแห้งกว้างเนาะรถเนาะนาโคกเนาะ เฮ็ดแบบ
ก็แล้วดำนานี่ก็สิออกไปรีวิวให้เบิ่งดอก พี่น้อง
พี่น้องอาจสิได้เห็นดอก
นาบ่รถมีสองบ่อน ตัวนี้บ่อนนี้น่ะอยู่ใกล้เหิน อีกบ่อนหนึ่งก็ อยู่ใกล้หูพี่น้องไกล
ป้า เอาบ่รถเอ็ดเป็นแบบโมเดลนะคือสิคักเนาะ แบบมันเป็นทางล่างเป็นตรงง่ายตรงนั้นข้าวเคโอ้เป็นโมเดลหาถ่ายวิวลงมาคักขนาดนี้
ข้างบ่ไป
คักได้เป็นโมเดลนึง นี่ก็คักนะมันสูงเลย อ้าวแดดมาอูดกันละบัดนี้
มื้อนี้คือแดดเนาะ ตอนน่ะบ่าวเป้
<laughs>
เมื่อวานนี้บ่ได้แดดเลยพี่น้องธรรมดา มื้อนี้คือแดดครับ
เนี่ย ผมบ้าแล้วเยอะนะ น่าจะขาดระดับแล้วมันนะ
เออ นาบ่รถกับนาโหนนพี่น้อง
นำไม่ได้นั่นรถเนาะ
ผู้บ่าวดำนาโหนน
ผู้บ่าวนาโนนอย่างว่า แต่อาดำมาก็ข้าวมัน ขึ้นแล้วมันเคี้ยวข้ากากมันแตะก่อนเนาะบ่รถเนาะ
แม่นเลย ดีแล้วเรามีนาให้เฮ็ดพี่น้อง
หามียออยู่เด็กน้อย สองคนนำมาซอย เขาไม่หาเนาะจุดนั้นนะ
บ่ว่าเราหาไว้ <laughs> ก็มา คันเจ้าเว้านะครับนะ
เขาไม่มาเลย เขาไม่มา เดี๋ยวนี้นะครับยังทุ่มโมกันอยู่เป็นว่าสองคนนะ
บ่ จักเป็นเบอร์มวยช่วงนี้มันงุดหงิด
เนาะ
เพื่อมันจะหาย น้องนุชเป็นงุดหงิดพี่น้อง
คือว่าเราเพิ่นเป็นผู้หญิง หนักความช่วยความหวานเนาะบ้านรถเนาะ
แม่น เกินมากไปลิ้นพี่น้อง
จักได้บางเทื่อเทงปีคามาตำหุ่งคือกิ
เออเข้ามา
พอมา เพื่อพักอะดำน้ำซอยเฮาเลยน้องพี่น้อง <laughs> เพื่อพื้นเพื่อน้องมาดำซอยกัน มันยังแล้ว บอกเลย เฮาดำนี่เพื่อนมานี่คันได้ก้านี่มือเดียวเลยนี่นะ เนาะ
แบบนี้ก็เริ่มได้สิให้นี่
มันก็ยังเหลือแต่นี่ซีเออเนาะ
ยกตะกร้าตะกร้าคดี
ป้าก็เดี๋ยวเยอะ แล้วว่าจะต้องมาเลย
อันใดกล้าไป แล้ว
พอดีแล้วพี่น้องมาเป็นมาซอยบ้ารถกระท่ายคลิปนำการอ้อนำกัน เพื่อดันให้บ้ารถผ่านกดไว้
แม่นแล้วพี่น้อง
พระกาภาคให้พี่น้องคอยเจคอยดันช่วยกันเด้อช่องบ้ารถผ่านไว้
ขอให้ FC ทุกคนเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
คันเจอนะแห้งแซ่บแบบว่า
เออ
อันนี้แบบว่ามันนี่แมนแบตโต้มันเป็นแบบโค้แบบอันนั้นเอาแบบแกง เราเจอใบอีเลิศนะทั้งแซ่บ ใบกู ใบเลิศ
เออแกงเอา ต้มจุกสักมาเป็น
อ้าวกินข้าวแล้วจะยังได้ดำหนาอยู่บ่
เออ
ถ้ายังมีทางขาดกินข้าวแล้วก็ยังลูกก้าพากันลูกก้าอีก
แซ่บเบอร์ไป
ก็ กินย่อยๆไปนะโหลดนะแล้วก็อิ่มเอง ตอนเช้ามันยังไม่เยอะปกติเราก็กิน
จะกินตอนเที่ยงบ่
ใช่ ก็พี่ก้อยเราอยู่หนังแล้วก็ไม่กินข้าว
คือมาแดดเลย
เราคุมเมื่อกิน <laughs> พี่น้องคลิปบาโลดกับภาคไว้ซ้ำนี่เด้อกินข้าวแรกกับสิบากันลงไปลูกก้าอีกเพื่ออ้ายเพิ่นคาดนาแล้ว เนาะบาโลดเนาะ
กินน้ำก่อน
อันนี้เอาเลยรถเลย เป็นนำพาไปโลกามันชื่อขี้โตมขี้ดินละจกข้าวมันก็จะแนวได้มีคือมือครับปกติได้ มือไม่ได้เฮ็ดเพื่อกับจกข้าวมันก็ม่วนอยู่ดอกปั้นก็ง่าย อันนี้จับขี้ตมละ
อิ่มแล้ว
พี่น้องภาคไหว้สำนีเด้ออยู่ดีมีแห่งเบิดสู่คู่สู่คน
อยู่ดีมีแหงเด้อพี่น้อง
ตั้งกาภาคเป็นกำลังมกกำลังใจภาคเสภาคด่านให้บ่าวโหลดผ่านกดไหวเด้อพี่น้องบ่าวเป้ตั้งใจด่านสุดๆเลยบ่าวโหลดนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นไอ้น้องกันไปไสมาไสกะ
เราก็อยู่นำกันตลอดพี่น้อง
เพิ่งอาการเพิ่งกันตลอดพี่น้องไปมาหากันเรื่อยๆ
อยู่นำกันกินนำกัน
เนาะ
ไปใช้นำกันพี่น้อง
นั่นแหละถ้านั่นก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อไปแล้วสำบายดี
สบายดีพี่น้อง